เฮ้ยเขาบอกวีจี้ตัดกันไม่ขาดอ่ะเอากรรไกรมาเลยนี่ดูหนังยางเส้นนี้ไว้ให้ดี เออวะตัดไม่ขาดจริงด้วย
เดี๋ยวจะเงียบแล้ว เดี๋ยวจะเงียบละ
อะไรนะพาวีไปทิ้งห้องนี่ไปยกไปเลย
ไปไหนนะ
ห้องเนเน่ยกโน้ตบุ๊กไปด้วย
ขับไล่เหรอ ฮะ ไล่เหรอ
ขับรถมั้ง
เออไล่ก็ไล่วะ อย่าคิดถึงกันละกัน
เออ เอาเถิด
อะไรนะ
เอาเถิด
โห ไม่งอด้วย
ไปเถอะเธอไปที่ที่ดีกว่า เฮ้ยเขาบอกวีจี้ตัดกันไม่ขาดอ่ะเอากรรไกรมาเลยนี่ดูหนังยางเส้นนี้ไว้ให้ดี เออวะตัดไม่ขาดจริงด้วย ไอวี จะบอกว่าดูหนังยางเส้นนี้ไว้นี่ ความสัมพันธ์หนูกับวีอะ เหมือนหนังยางเส้นนี้แหละ
ไหน
นี่ไง
ก็ยังไม่ขาดนี่
ขาดแล้วค่ะ
มันต้องขาดแบบเป็นแบบละเอียดอะ
เอาอีกแล้วเหรอสร้างตำนานใหม่อีกแล้วเหรอ ตำนานยุติความสัมพันธ์ยังอยู่เลยนะ อ้า
อะไร
มันดีดเข้าคอตัวเองอะ
โอ้ยมัน toxic มากฝากแฟนคลับแบบว่า report นะส่งชื่อ acc ไปได้ไหม
จริงแกหนังยางเมื่อกี้ toxic มากอะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า พวกนี้ดี toxic กว่า
เกมเหรอ
เพื่อนแต่ว่าฉันเป็นคนดีฉันไม่เคยด่าใคร
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ฉันเป็นคนดีมากเราลองเล่นอีกรอบหนึ่งไหม
ไม่เล่าแหละเลิกเล่าแหละ
เลิกเหล้าเข้าพรรษา
ให้เล่าเท่ากับเช็ค แล้ววันเนี้ยเป็นเรื่องคอนเทนต์บอกว่าใครแบบเคยมองหน้าใครเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยบังเอิญกับใครไหมใส่เสื้อเหมือนกันหรืออะไรเหมือนกันอะฉันบอกว่าฉันกับเธอมองตากันแล้วมันเหมือนคิดสิ่งเดียวกันอะจบแล้วนึกออกปะว่าแบบว่าสมมติว่าเราจะเล่นอะไรอะไรเงี้ยเราเหมือนไม่ต้องเตรียมอะ
ไม่เล่น ทำไมอ่ะ
ได้ฟังไหมตั้งแต่ต้น <laughs> มีทั้งสี่หูหัดฟังมั้งดิ สมองน่ะ เสมอถ้างั้นนะหนูจะบอกเลยนะว่าถ้าหนูจะบอกวิธีแก้ปัญหาถ้ารูเมทเสียงดังใช่ปะแข่งกัน
จากนั้นเรานั้น
spoil หนังไป <laughs> แข่งกันไปเลยเอาเพลงนี้ดีกว่าเพลง Good Morning เป็น playlist Good Morning เปจิบจี้ไม่ไหวเลยเห็นไหมล่ะคือน้องอะจริงๆลึกๆอะน้องก็ชอบแหละคนแบบคนตลกอะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็ต้องหนูแล้วแหละมันจะไม่มีคนอื่นแล้วล่ะน้องอยู่กับหนูคือแบบน้องพูดเยอะเลย
ใครอ่ะน้องไหน อยากให้ทุกคนเห็นมากเลย
โอ๊ย
อย่าขำดิตลกเลย
จริงๆอะเวลาไลฟ์เราต้องไลฟ์สองคนนะเว้ยมันต้องเห็นหน้าทั้งสองคนมันอย่างงี้คนดูไม่เข้าใจปะเออตั้งนานไม่ได้ยินนะ
ไม่เห็นเลย
ทำไมเราไม่ลองสนใจเรื่องคนอื่นดูก่อน <laughs> สนใจเรื่องตัวเอง ไม่อยากทำหน้ามันหมาอย่างงี้ด้วยปะหมาเชิดอะเคยเห็นมีมปะ
คนมันว่าหน้าหนูเหมือนหมา ไม่เป็นไรหมาน่ารัก
อ่ะแล้วจะบอกหมาไม่น่ารักเหรอเธอจะบูลลี่เหรอ
หมาน่ารัก
เออก็หมาน่ารักไง ที่เธอยังชอบสมอยเลย
แต่หน้าเหมือน ปลาวาฬ
สมอย เอาสงสารบาวานนะ
อะไรอะอะไรอะเฮ้ยอันนะซ้ายขวาซ้ายขวายิงปังปัง
นั่นแหละน้องไปยาส่วนแพนเค้กบอกเรานะว่าไม่ชมแล้วว่าพี่จีสวย
ลองเล่นเกมเปล่า เล่นไม่ได้หรอก เพราะว่า
คือแบบพุ่งตรงเลยนะว่าคนข้างๆอ่ะไม่ได้อยากรู้อยากเห็นหรอกแต่ว่าถอดหูฟังข้างหนึ่ง <laughs> ทำไมหูผึ่งเหรอ
ฮะ
หลังตรงหูผึ่งเหรอ
อืมอ๋ออย่ายิงดิ
เออ
เออ
ยิงมันแคทเธอรีน ยิงมันเลยแคทเธอรีน
ได้ค่ะนายท่าน
โอ๊ยไม่ใช่อันนี้แคทเธอรีนบอกให้ยิงมันแคทเธอรีน
ได้ค่ะนายท่าน
ปิ้ว คุยเธอฉันอยากไปไอ้นี่กับเธอมากเลยอะ
ไปไหนเอ่ย
ว่าหลังเราลงตู้ปลาด้วยกันปะ
ฮะ
เธอเอฟเฟกต์นั้นอะถ้าอยู่กับฉันกับเธอฉันว่าฉันกดโดนเธอทุกดอกแน่นอน
ก็มาดิ
ได้เล่นปะ
ไม่ได้เล่นไม่เคยได้จับเลยเอฟเฟกต์อะ
ทำไมอะ
อะไรอะก็เธอจับอยู่คนเดียวน่ะ
อะไรไม่ได้ไปอันเดียวกันค่ะ
เคยไปอันเดียวกันค่ะ
โอ้โหไม่เคยค่ะตอนมัน renovate ใหม่อะค่ะ
เออช่างมันเถอะ
หนู
ก็พี่เชอร์อะ
หนูอย่ามาเถียงพี่ค่ะ
พี่เชอร์อะกดคนเดียวเลย
พี่เชอร์ไปกด
อืม
อ่ะแล้วมาบอกฉันเอาไปกด
ก็คล้ายๆกันชื่อคล้ายๆกันเชอร์จี้
ฉันหน้าเหมือนพี่เชอร์หรือไง ฉันหน้าเหมือนพี่เชอร์เหรอเชอร์กับจีจี้มันใกล้กันตรงไหน
ใกล้กันเวอร์เอ้ยอย่ายิงหลังดิเฮ้ย
หุยอยากไปอ่ะวีลงนี้ตารางอ่ะตอนนี้มันยาวไปถึงไหนแล้วอ่ะ
นินจาก้า ไปอ่านไลน์บ้างไหม
ไม่ได้อ่าน
หัดอ่านไลน์บ้างเนาะ
ว่าหลังก็ทักมาบอกดิถ้าจะไปมีไหมน้ำใจอ่ะลงให้เพื่อนอ่ะ
บอกว่าให้อ่านไลน์คือมันมีที่เธอต้องไป
แล้วเธออ่ะ
ก็ไปด้วยไง
อ้าวยิงมันแคทเธอรีน
ได้ค่ะนายท่าน อันน่ะจะเอจะเอง เฮ้ยเสียงมันอยู่ตรงไหนวะฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แกฉันไลน์มาคุยกับแฟนคลับฉันไม่ได้ไลน์มาคุยกับเธอแคทเธอรีนเธอไม่ต้องมาคุยกับฉัน
ได้ค่ะนายท่าน
ฉันจะเคาะประตูเข้าไปห้องพี่เชอร์เลยนะ ให้พี่เชอร์ตัดสินว่านางแคทเธอรีนกับฉันใครเป็นคนถูกแหนไปดูไลน์ถ้าเธอผิดเธอยิงตัวเองแคทเธอรีน
ค่ะนายท่าน แก ได้ค่ะนายท่าน
อยู่ไหนไหนท่าน
ผิดคนมั้ง
แป๊บนึงยังไม่ดู
ไม่ผิดคนแน่เลยว่ะอ๋อใช่ไม่มีเธอ อันนั้นมันอีกอันหนึ่งว่ะเฮ้ยอย่ามายุ่งได้ปะ
แคทเธอรีนยิงตัวเอง
ได้ค่ะนายท่าน
เฮ้ยพรุ่งนี้มีกีตาร์แม็กนี่ แล้วเราไปพร้อมกันปะ
I don't know.
ทำไมอ่ะคือเราแยกกันไปเลยเหรอ
I don't know.
ดูดิเขาแบ่งพวกอ่ะเขาบอกว่าฉันอยู่อีล่าแล้วตัวเองเป็น BNK อ่ะ
ก็เธอไม่ได้อยู่ BNK เธออยู่ ERA so we have to yeah separate separate yeah
เหม็นน่ะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
มีชอบนะค่ะ
ไม่ชอบเหมือนกันเลย
ขออนุญาตไม่ร่วมงานด้วยนะคะ
ไม่อยากเห็นหน้าด้วยซ้ำอ่ะ
คือรถตู้คันเดียวกันไม่ได้นะคะ
ต้องทำความสะอาดยกใหญ่
ไม่ได้เลยค่ะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้
ขอแบบ
เลือกไปเลยวงใดวงหนึ่ง
ขอเช็ดแอลกอฮอล์เลยต้องนั่งรถตู้ร่วมกัน
จริงนี่ฉันบอกให้เขาแบบให้เธอขึ้นนะถ้าฉันไม่บอกคือไม่ได้นะ
เธอจะบอกว่าเธอเป็นลูกรักเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> จบนะคือไปที่งานไม่ต้องมาทักกันนะ
จริง
ฉันอายเขา
หน้าสดอะ
สุดเหรอ
หน้าสด
จริง <laughs> เหม็นปะกินมาล่ามา
เละ
เอ้า
ได้อยู่อะ
เอ้า <laughs>
อะไรอ่ะ แกไม่ได้นะแก
แก
แก ไม่ได้นะแบบนี้อะ
แบบนี้มันไม่ได้นะ แกจะมาทำทะลงทะเลอะไรอ่ะ
ไม่ได้ จริงแก ทะเลหัวใจ
แกดูดิ
พี่จี้
แกดูสิ่งที่เขาทำดิ
โอ้
โอ้
โอ้ รู้แล้วรู้แล้วรับทราบ
คอนเสิร์ตอ่ะ รับเรื่องละ รับเรื่องแล้วนะ รับเรื่องแหละ
ไหวไหมไม่ไหวช่วงนี้ final พรุ่งนี้ final แต่นั่งเล่นเกมอยู่ไม่เหลือมันสอบวันอะไรวะวันพุธกับวันศุกร์
ถามทำไมเรียนคนละที่
ไม่บอกเขาไงบอกเขาเพราะว่าแบบช่วงนี้หายไง
หายไหน
หายไปจากโลก
อ้าวแคทเธอรีน
ค่ะนายท่าน
อุ้ยเขาบอกสุดหล่อว่ะอุ้ย
โอ๊ย
แคทเธอหล่อเหรอ
เล่นอยู่เฮ้ย ขอแบบ attention แป๊บนึง
Attention please attention please.
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.